เมื่อวันจันทร์ที่ 15 มกราคม 2567 มีการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 9 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 โดยมีวาระสำคัญเป็นการตั้งกระทู้ถาม ซึ่งได้มีรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมและตอบกระทู้ถามของสมาชิกวุฒิสภา ได้แก่นายชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 3 กระทู้ ประกอบด้วย 1. กระทู้ถามเรื่อง นโยบายการส่งเสริมการมีบุตรของนายอำพลจินดาวัฒนะ 2. กระทู้ถามเรื่อง แนวทางการแก้ปัญหาระบบบริหารจัดการด้านทันตสาธารณสุขไทยอย่างเป็นรูปธรรมของนายพิทักษ์ชัยเจริญ 3. กระทู้ถามเรื่อง ปัญหาและการแก้ไขนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ของนายเจตศิรัธรานนท์และนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตอบกระทู้ถามของนายชลิตแก้วจินดาเรื่องการสร้างรายได้เข้าประเทศจากการท่องเที่ยวจากนั้นที่ประชุมได้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลปกครองสูงสุดโดยการออกเสียงลงคะแนนลับปรากฏผลคะแนนดังนี้ 1. นางพรทิพา สวัยสุวรรณวงศ์ให้ความเห็นชอบ 182 คะแนนไม่ให้ความเห็นชอบ 4 คะแนนไม่ออกเสียง 3 คะแนน 2. นายวรวิทย์สุขบุญให้ความเห็นชอบ 158 คะแนนไม่ให้ความเห็นชอบ 22 คะแนนไม่ออกเสียง 9 คะแนน 3. นายเชิดชูรักตากบุตรให้ความเห็นชอบ 173 คะแนนไม่ให้ความเห็นชอบ 11 คะแนนไม่ออกเสียง 5 คะแนน 4. นายบุญเสริมนาคสารให้ความเห็นชอบ 169 คะแนนไม่ให้ความเห็นชอบ 14 คะแนนไม่ออกเสียง 6 คะแนน 5. นายสมฤทธิ์ชัยวงศ์ให้ความเห็นชอบ 172 คะแนนไม่ให้ความเห็นชอบ 10 คะแนนไม่ออกเสียง 7 คะแนน ผลการออกเสียงลงคะแนนทั้ง 5 คนได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมวุฒิสภาด้วยคะแนนเสียงข้างมากจึงถือว่าได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลปกครองสูงสุด ที่ประชุมวุฒิสภายังได้พิจารณารายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการจำนวน 3 ฉบับประกอบด้วยเรื่องการพัฒนาระบบกิจการผู้สูงอายุรองรับสังคมสูงวัยของคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส เรื่องการยกระดับคุณภาพชีวิตในการทำงานที่ต้องยกหรือเคลื่อนย้ายวัสดุหนักด้วยแรงกายตามหลักการยศาสตร์สำหรับแรงงานกลุ่มต่างๆของคณะกรรมาธิการการแรงงาน และเรื่องการขับเคลื่อนการพัฒนาเกษตรอัจฉริยะของคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์โดยที่ประชุมเห็นชอบด้วยกับรายงานทั้ง 3 ฉบับพร้อมทั้งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการและให้ส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้เห็นชอบให้ตั้งกรรมาธิการแทนตำแหน่งที่ว่างโดยตั้งพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีเป็นกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการการต่างประเทศและคณะกรรมาธิการการพลังงาน และตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม